บทสวดมนต์เสริมมงคล 12 นักษัตรหมอช้าง บทสวดบูชาพระธาตุประจำปีมะแม สวด 9 จบ ช่วยเสริมบุญบารมี เปลี่ยนชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี ช่วยเสริมดวงด้านการเงิน โชคลาภ และปลดหนี้สิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญญวาอัสมิงเยวะ จันทิมา อิวะทารยัง ปิดะกัตเย สาสนัตยานิเกติ ปัทมังอุปชัง คาหาเปตวา ปตะจีวรัง ยังยังชาตัง สังฆมัชเช ปุจฉา สุวาหะ โมขะปัทมวรัง อปายะนิวารณัง อรหัง สักขะโสปานัง สุวนเจติยัง เกสาวรมัทธลุงคัง วรัญญธาตุง สุเทวนามกัง นระเทเวหิ สัพพปูชิตัง อหังวันทามิสัพพทา ปัญญวาอัสมิงเยวะ จันทิมา อิวะทารยัง ปิดะกัตเย สาสนัตยานิเกติ ปัทมังอุปชัง คาหาเปตวา ปตะจีวรัง ยังยังชาตัง สังฆมัชเช ปุจฉา สุวาหะ โมขะปัทมวรัง อปายะนิวารณัง อรหัง สักขะโสปานัง สุวนเจติยัง เกสาวรมัทธลุงคัง วรัญญธาตุง สุเทวนามกัง นระเทเวหิ สัพพปูชิตัง อหังวันทามิสัพพทา ปัญญวาอัสมิงเยวะ จันทิมา อิวะทารยัง ปิดะกัตเย สาสนัตยานิเกติ ปัทมังอุปชัง คาหาเปตวา ปตะจีวรัง ยังยังชาตัง สังฆมัชเช ปุจฉา สุวาหะ โมขะปัทมวรัง อปายะนิวารณัง อรหัง สักขะโสปานัง สุวนเจติยัง เกสาวรมัทธลุงคัง วรัญญธาตุง สุเทวนามกัง นระเทเวหิ สัพพปูชิตัง อหังวันทามิสัพพทา Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsanatthāni keti. Paṭhamaṃ upajjhaṃ gāhāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā suvāha. Mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkhasopanāṃ. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ naradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsanatthāni keti. Paṭhamaṃ upajjhaṃ gāhāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā suvāha. Mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkhasopanāṃ. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ naradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsanatthāni keti. Paṭhamaṃ upajjhaṃ gāhāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā suvāha. Mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkhasopanāṃ. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ naradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsanatthāni keti. Paṭhamaṃ upajjhaṃ gāhāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā suvāha. Mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkhasopanāṃ. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ naradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā.
ปัญญวาอัสมิงเยวะจันทิมา อิวะทารยัง ปิดะกัตเย สาสนัตยานิเกติ ปัทมังอุปชัง คาหาเปตวา ปตะจีวรัง ยังยังชาตัง สังฆมัชเช ปุจฉา สุวาหะ โมขะปัทมวรัง อปายะนิวารณัง อรหัง สักขะโสปานัง สุวณเจติยัง เกสาวรมัทธลุงคัง วรัญญธาตุง สุเทวนามกัง นระเทเวหิ สัพพปูชิตัง อหังวันทามิสัพพทา ปัญญวาอัสมิงเยวะจันทิมา อิวะทารยัง ปิดะกัตเย สาสนัตยานิเกติ ปัทมังอุปชัง คาหาเปตวา ปตะจีวรัง ยังยังชาตัง สังฆมัชเช ปุจฉา สุวาหะ โมขะปัทมวรัง อปายะนิวารณัง อรหัง สักขะโสปานัง สุวณเจติยัง เกสาวรมัทธลุงคัง วรัญญธาตุง สุเทวนามกัง นระเทเวหิ สัพพปูชิตัง อหังวันทามิสัพพทา